สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงความรักราศีกรกฎนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ของเดือนมีนาคมนี้ดูได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะจ๊ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เราจะไม่ยืดเยื้อนะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะขึ้น The Empress เลยนะ The Empress หมายความว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ย เพราะว่าอยู่ตรงกลางอะตรงกลางก็คือของ เจ้าดวงชะตาเนี่ย หมายความว่าตอนเนี้ย ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ฉันสุขสบายดีที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะหมายถึงว่าคนที่โสดแล้วอะนะคะ ที่เป็น The Empress เนี่ย หมายถึงว่าการสบายกาย สบายใจนะคะ ไม่มีเรื่องใดๆที่จะต้องคิดเยอะนะคะ The Empress หมายความว่าอย่างนั้น แต่ว่าถามว่าคุณจะมีความรักไหมนะคะ มีไพ่สองถ้วยเข้ามาเนี่ย หนึ่งถ้วย ไพ่สองถ้วยเข้ามาคือตอนเนี้ยในใจคุณน่ะอยู่ในตำแหน่งของด้านซ้ายมือเนาะ ด้านซ้ายมือก็คือ หัวใจของเรานั่นเองนะคะ คือ ตัวคุณเนี่ยอาจจะ ตกหลุมรักใครอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นรักที่เหมือนกับแบบว่าเจอแล้วมันสปริง spark แบบอยู่ในใจวิคนนี้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าซ่อนเก็บไว้ในใจโดยที่ว่าเราไม่กล้าบอกใครนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีใครมาชอบคุณอะไรอย่างนี้นะคะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ทีนี้ว่าถามว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอย่างบางท่านนะคะที่มีปัญหานะคะ บางคนถ้ายังปัญหาแก้ไม่ตกมีเดอะมูนเข้ามานี้นะคะ ก็คือเป็นพระจันทร์เนาะเป็นพระจันทร์เข้ามาเนี่ยหมายความว่าตัวคุณเนี่ยยังแก้ไม่ตก หรืออาจจะคิดถึงคนไกลนะคะ คิดถึงอดีต คิดถึงความหลัง หรือบางครั้งอาจจะยังเลิกไม่ได้นะคะสำหรับคนที่ ยังเลิกกันไม่ขาดนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเข้ามาก็คือปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ เหมือนอยู่ๆไปแล้วโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาเรื้อรังทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคบกับเขาเนี่ยฉันไม่โอเคเลยทั้งที่ฉันก็ ช่วยเหลือเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่พอนะคะ ใครที่มีปัญหาเหตุการณ์อย่างนี้บ้างก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะคะ ว่าใช่ไหมนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดหรือคนที่เลิกได้แล้วเนี่ยมีไพ่สองถ้วยขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ สามดาบสองเหรียญนะคะกำลังหมายความว่าตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดตัวคุณไม่ได้โสด คุณก็อาจจะมีกิ๊กนะคะ หรือว่าที่บอกว่าไปแอบชอบใครเข้านะคะ อาจจะไม่ได้ไปทั้งตัวนะคะ แต่ใจคุณไปแล้วนะคะ นี่สามดาบ สามดาบมาเลยนะคะตรงนี้ก็ลักษณะว่าถ้าอีกนัยยะหนึ่งคุณก็อาจจะอยู่ในกรณีที่ว่า คุณตกอยู่ในสภาวะมือที่3โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะจะเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของคุณเนี่ยคิดกลับไปกลับมานะคะเป็น2เหรียญคิดว่าเอ๊ะจะคบต่อดีหรือว่าจะอยู่คนเดียวดีนะคะแต่คุณมองดูแล้วเนี่ยคือในอนาคตนะคะในอนาคตที่คุณคิดว่าฉันจะลองเริ่มต้นกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะจริงจังแต่แม่คิดว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะแล้วก็จริงใจนะคะเหมือนยอมให้เขาก่อนน่ะพอยอมให้เขาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยพอท้ายที่สุดก็เหมือนระเบิดแตกพอระเบิดแตกก็คือเหมือนแบบยอมหักไม่ยอมงออย่างนั้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าต้องเลิกแบบเลิกเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเราคุยในลักษณะปัญหาเบื้องต้นมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะไม่เลิกไงแต่ทีนี้ว่าตัวคุณเองเนี่ยระเบิดนะคะก็เลยกลายเป็นต้องเลิกกันไปอ่ะนะคะตัวคุณเนี่ยคิดว่าเอ้ยอยากจะเริ่มต้นกับใครจริงๆแล้วแต่ให้ระวังนะคะให้ระวังที่เขาเรียกว่า มือที่สามนะคะ มือที่สามนะคุณ มือที่สามตัวคุณเองมี2ถ้วยมี King of Wands นะคะตอนนี้ลักษณะว่าอยู่ในเริ่มต้นมีเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งลักษณะเนี้ยคือทุกอย่างเนี่ยสามใบเนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในการเริ่มต้นที่คิดจะรัก ประมาณนี้นะคะ ตอนเนี้ยถามตัวเองหรือยังว่าเราเนี่ยไปแอบปิ๊งหรือแอบคุยกับใครเอาไว้นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นในไม่ช้านะคะ อย่างบางคู่นะคะคืออาจจะเริ่มต้นไปแล้วที่ผ่านมา หรืออย่างบางคู่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะมันจะค่อยๆขยับไปทีละขั้นนะคะให้ดูเอานะคะว่าเป็นอย่างนี้ มีแน่นอนค่ะ ถามว่าคนที่เข้ามาในดวงเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะ คนที่ว่าอยากจะมีแฟนแล้วกันอะคนที่อยากจะมีแฟนนะอยากจะมีกิ๊กอย่างเงี้ย ลักษณะโดดเด่นนะคะลักษณะโดดเด่นก็คือ คนที่อายุเท่ากันหรือโตกว่านะอันนี้คือโดดเด่นแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่มีนะคะเพราะอันนี้เป็นดวงโดยรวมแต่ที่ไพ่มันออกมาเนี่ยก็คือลักษณะเท่ากันหรือว่าอายุมากกว่านะคะเขาจะเข้ามาเหมือนแบบจริงจังนะคะที่ว่าจริงจังเนี่ยเพราะว่าเป็นพระราชาถือไม้เท้านะไม่ใช่เป็นพระราชาถือดาบอะไรอย่างนี้เป็นไพ่ที่ออกมาละมุนนะคะออกมาละมุนก็คือหมายถึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะว่าโอเคเป็นผู้ใหญ่พอสมควรไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นเพย์บอยอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามีสามดาบขึ้นมาเนี่ยโอเค อาจจะดูละมุนแต่ไม่โสด มียกเว้นไปอีกนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่คนโสดกันก่อน คนโสดก่อนก็ได้ ถ้าพูดคนโสดก็คนโสดเนาะ คนโสดกันก่อนเลยนะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ อัตราค่าดูดวงคือเปลี่ยนใหม่นะ อย่างบางคนเขาบอกว่าดูไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยดูครึ่งชั่วโมงได้ไหมอ่ะโอเค ถ้าเป็น5คำถาม7คำถามนะ แม่แถมให้ก็เป็น199นะ แต่ถ้าเป็น ครึ่งชั่วโมงก็เป็น299แต่ถ้าใครมากกว่าครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเพิ่ม100เดียวนะ ก็คือ1ชั่วโมงเต็มก็เท่าเดิมนะคะ399 บาท เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ถามมาเยอะนะจ๊ะ โอเค เรามาถามถึงคนโสดกันก่อน ใบแรกเว้ย High Priestess มาแล้วจ้า The World นะคะ แล้วก็ The Star โอเคแล้วจ้า The World The Star เนี่ยหมายถึงว่าคนโสดนะ ตัวคุณจะได้คบคนที่มีลักษณะเด่นนะคะ ลักษณะไฮโซ ถ้าเกิดเป็นเด็กก็ลักษณะว่าลุคคุณหนูนะคะ ดูดีนะคะ ดูดี หรือเป็นต่างชาติ เพราะว่ามี The World เข้ามานะคะ แต่ว่ามี High Priestess เข้ามาด้วยเนี่ย เขาเตือนมาว่าระวังว่าจะไม่โสดละกันนะคะ ระวังคนนั้นจะไม่โสด หรือว่าเขา มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แต่ไอตัวเรามีนะไม่เป็นไรหรอกโอเค แม่เข้าข้างนะจ๊ะ แต่ถ้าทางนู้นมีอยู่แล้วแล้วเรายิ่งขี้สงสัยอยู่ด้วยนะก็ดูเอาแล้วกันเนาะที่หลบๆซ่อนๆนะคะ คนโสดนะ จะได้คนลักษณะนี้มานะ มี The Fool ด้วยนะจ๊ะ อุ้ยมี Tower ด้วยอ่ะนะ คนโสด อุ้ยแต่มี Lover มาฮะ คนโสดหมายความว่าอย่างไรนะคะ ถ้าจบไปแล้วก็คือน่าจะมีการเริ่มต้นน่ะนะคะ หรือไม่ก็ คุณอาจจะ ถ้าคุณไปหลั่นล้าที่ไหน อาจจะมี one night stand ก็ได้นะ ลักษณะว่าถ้าคุณไปเที่ยวนะคะ คุณอาจจะเป็นแค่แบบ ถ้าเขาเรียกว่าเพศสัมพันธ์แค่ครั้งเดียวก็คือ one night stand เนาะหรือว่าจะเรียกว่า อุบัติเหตุ คุณอาจจะมีอุบัติเหตุก็ได้นะ คือแบบประเภทครั้งเดียวผ่าน ไม่นึกไม่ฝันว่าเฮ้ยฉันจะต้องมาได้กับคนนี้ แต่ฉันก็ได้อะ เพราะว่ามันมีไอเนี่ยTower กับ Lover ขึ้นมาคู่กันนะคะแล้วยิ่งมาเปิดไพ่ของคนโสดด้วยเนี่ย มี The Fool เข้ามาการันตีว่าเหมือนฉันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ คุณอาจจะพลาดไปมีอะไรกับใครโดยที่คุณไม่ตั้งใจก็ได้ นะคะ ดวงเสียตัวมาละจ้า ถ้าใครอยากก็คือตอนนี้ก็จัดไปนะจ้า แอบมาส่งข้อความบอกได้นะจ๊ะว่าใช่ไหมนะอ่ะคนโสดอีกใบหนึ่งดีกว่านะคะอีกชุดหนึ่ง นะคะมี Temperance นะคะ รักห่างไกลนะคะรักห่างไกลมาแรงเหลือเกินนะสำหรับราศีกรกฎนะคะรักห่างไกลนะคะอาจจะไปทำงานที่ไกลกันอะไรอย่างนี้นะคะรักห่างไกลรักต่างแดน มาเยอะนะคะสำหรับราศีกรกฎแต่ว่าถ้าห่างกันแล้วนะคะ คืออาจจะมีการที่ว่าทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้นนะคะไม่ตัวเราก็ตัวเขานะคือแอบคุยกับคนอื่นประมาณนั้นนะจ๊ะ คนโสดนะคะ ขอไพ่สรุปคนโสดดีกว่าเนาะให้ไพ่ Romance Angel มาสรุปคนโสดนะจ๊ะ โอเค Keep an open mind นะใบแรก ใบสอง Engagement นะคะคนโสด ใบที่สามโอ้ Romantic Feeling นะคะ เขาบอกว่าให้ทำตัวเหมือนกับแบบว่า อย่าไปเครียดมากเกินไปนะคะทำตัวให้เป็นอิสระนะเปิดตาเปิดใจอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคะแล้วคุณจะเจอความรักที่โรแมนติกหรือว่าให้โอกาสกับตัวเองนั่นเองนะคะบางคนเจ็บช้ำมามากนะไม่กล้ามีความรักนะคะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะอย่าเพิ่งหมดไฟกันนะจ๊ะ โอเคนะว่าแต่คนอื่นแม่ก็เข็ดเหมือนกันละจ้า มาต่อสำหรับคน มีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่นะ ว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอสะพายแป๊บหนึ่งข้อความทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะคะถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวนะ ตอบไวนะคะแม่จัดให้จ้า คนมีคู่เนาะ ใบแรกวะ Devil นะคะคนมีคู่ แล้วก็มี8ดาบนะ อีกอันนึง2เหรียญ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม Devil 8ดาบ2เหรียญเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า จะเลิกก็เลิกไม่ขาดคิดกลับไปกลับมาเพราะว่ามีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าเจอกันก็คือใส่กันอย่างเดียวเลยใครเป็นอย่างนี้หรือว่ามีความผูกพัน ทางเขาเรียกว่าถ้าเป็น Devil เนี่ยไม่ได้มีความผูกพันทั้งเรื่องทรัพย์สินหรืออะไรนะ มีความผูกพันทางด้าน sexual ล้วนๆนะมันก็เลยทำให้เหมือนกับแบบ ไปไม่ได้อะเหมือนลุ่มหลงเล่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะใครที่เป็นอย่างนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะคะแต่ว่าในดวงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะ อันนี้คือไพ่ส่วนโดยรวมเนาะอย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยอ่านตรงนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะจ๊ะต่อเลยนะจ๊ะคนมีคู่ Hierophant นะจ๊ะ สามดาบอีกแล้วสามดาบมาหมดนะจ๊ะมันยังไง คนมีคู่แล้วก็ Page of Cups นะคะ น่าจะเป็นลักษณะว่า คนมีคู่ถ้าไม่คุณก็เขาเนี่ยจะต้องมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตรักของคุณวุ่นวายนะคะก็คือสามดาบ ส่วน Hierophant กับเพจเนี่ยก็คือคล้ายๆว่า จะเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือมาแน่นอนนะคะไม่คุณก็เขาเนี่ยคุณจะต้องมีปัญหามือที่สามเข้ามาในชีวิตถ้าสำหรับคนมีคู่นะ หรือว่ามีปัญหาคือมีปัญหาแน่นอนนะ ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะจ๊ะว่าใช่ไหมแต่ถ้าสำหรับคนไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะเพราะว่าถ้าคุณจัดการกับตัวเองได้จัดการกับตัวหัวใจคุณได้เป็น The Empress อย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบุญสุดๆนะจ๊ะ ขอดูอีกช็อตหนึ่งนะ คนมีคู่นะคะ มีหนึ่งดาบขึ้นมาด้วยเอ้ยหนึ่งไม้เท้านะแถม The Moon ยังเข้าใกล้อยู่กับเจ็ดถ้วยนะคะเขาบอกว่าอย่าลุ่มหลงอย่าคิดมากอย่าจับผิดนะคะอย่าจับผิด นะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย จากความรักที่มีความสุขเนี่ยมันจะทุกข์ด้วยตัวคุณเองนะคะเพราะยิ่งมันมาประกบกันแบบนี้เนี่ยประกบกันอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งแบบ วันๆนี่นะอยู่แต่ในภวังค์พะวงเอ๊ะเขาจะยังไงคือมันอึนหัวสมองอะนะถ้ายังไงก็มาดูดวงกับแม่ก็ได้นะจ๊ะถ้าอย่างนั้นไม่มีทางออกก็แม่เลยจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่โรแมนต์กันบ้างสำหรับราศีกรกฎ โอ้ วันนี้ไม่มีเสียงประหลาดๆนะ เอาแบบแปลกๆสลับไปมา Wedding นะคะคนมีคู่ Less อะไรเนี่ย Is it safe for you to love อู้ทำไมไพ่มันดีขนาดนี้ว่าคนมีคู่ขอใบสุดท้ายนะคะ โอ้ยเขากำลังจะบอกว่า คุณน่ะอย่าคิดมากเกินไปนะคะรักของคุณเนี่ยโอเคแล้วนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นที่หนึ่งคุณก็ไม่ต้องไปสนใจที่อื่นนึกออกไหม ยิ่งถ้าคุณแต่งงานแล้วรูปโปรไฟล์ก็โชว์เป็นแฟนด้วยกันแล้วเขาให้เกียรติคุณขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดมากเขาบอกอย่างนี้เหมือนไพ่เนี่ยเขามาเตือนมาสอนคุณนะคะว่าถ้าสมมุติเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดเหมือนตำแหน่งเมียหลวงเนี่ยหรือว่าคู่รูปโปรไฟล์ไลน์คู่กันแล้วรูปโปรไฟล์ Facebook คู่กันแล้วมึงจะเอายังไงอีกประมาณนี้นะคะก็ยังไม่วายนะคะคิดมากนะคะประมาณนี้เขาบอกนี่สำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะข้อความทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะขอบคุณสำหรับการติดตามการกดกระดิ่งให้แม่มีกำลังใจอ่านไพ่ทุกท่านนะคะถ้ายังไงก็แอดไลน์มาคุยกันนะสวัสดีค่ะ